สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้น้องสิมากินกิน กินผัดกะเพรา
กินข้าวกับผัดกะเพรา เผ็ดบ่ บ่เผ็ดแต่กินน้ำค่ำข้าวค่ำ <laughs> กินข้าวตากแดด มื้อนี้น้องอยู่ไส
รู้ว่า รู้ว่าไอ้เจ็ดนิ้ว
อู้คือเก่งแท้จำได้พร้อม
ที่น้องเคยมาเนี่ย
อ่าน้องเคยมากับไผ
เคยมากับยูวกับแม่กับน้องภูมิกับ กับยู
<laughs> ครบแล้ว
ครบแล้ว
อ่า เอาละกินอีกคำหนึ่งให้เบิ่ง ตักตักคำใหญ่ๆเลย โอ้ผู้น่ะหมูกินข้าว บายบาย บายบายก่อน
ให้จบได้ก็นี้
เอา นี่ละเอาละบายบายแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
ใกล้หมดแล้ว
โอ้สิกินให้หมด อืม บ่เสียดายซื้อหยังให้กิน บ่มีเหลือ เศร้าบาทเพิ่นเอาน้ำเศร้าบาท มื้อวานมาม่าเพิ่นก็เอาน้ำสิบบาท บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณคร
ขัอบคุณครับ
บ